สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ สอศ.จับมือ สตาร์บัค ขับเคลื่อนการผลิตและพัฒนากำลังคนอาชีวศึกษาในสาขาวิชาธุรกิจค้าปลีกค่ะ สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาหรือสอศ.ร่วมกับบริษัท Coffee Concept Retail จำกัด จัดพิธีลงนามความร่วมมือโดยมีนายสง่าแต่เชื้อสาย ผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษา และนางสาวสรนันท์โกศิยางกูล ผู้จัดการอาวุโสฝ่ายพัฒนาทรัพยากรบุคคล บริษัท Coffee Concept Retail จำกัด เป็นผู้ลงนาม พร้อมด้วยผู้บริหารผู้อำนวยการสถานศึกษา ข้าราชการบุคลากรสอศ.และผู้แทนบริษัท Coffee Concept Retail จำกัดเข้าร่วม นายสง่าแต่เชื้อสายผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาได้กล่าวว่าสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาเป็นหน่วยงานที่มีหน้าที่ในการผลิตและพัฒนากำลังคนให้สามารถเข้าสู่ตลาดแรงงานได้อย่างมีคุณภาพและตรงตามความต้องการของสถานประกอบการซึ่งถือเป็นนโยบายหลักของกระทรวงศึกษาธิการ ดังนั้นความร่วมมือกับภาคเอกชนจึงเป็นแนวทางที่สำคัญในการเพิ่มประสิทธิภาพการจัดการเรียนการสอนส่งเสริมสนับสนุนการเรียนรู้การสร้างประสบการณ์และความชำนาญด้านทักษะให้กับครูนักเรียนนักศึกษาเป็นบุคคลที่มีศักยภาพมีสมรรถนะและความพร้อมอย่างสูงในการปฏิบัติงานซึ่งบริษัท Coffee Concept Retail จำกัดหรือเป็นที่รู้จักในนามร้านกาแฟ สตาร์บัค เป็นหน่วยงานที่สอศ.เห็นว่ามีศักยภาพที่จะช่วยขับเคลื่อนการผลิตและพัฒนากำลังคนอาชีวศึกษาในสาขาวิชาธุรกิจค้าปลีก การตลาด การโรงแรม การบัญชี การจัดการ ตลอดจนสาขาวิชาอื่นๆที่เกี่ยวข้อง ซึ่งจะช่วยให้นักเรียนนักศึกษาได้เพิ่มทักษะสร้างเสริมประสบการณ์และพัฒนาวิชาชีพตามสภาพความเป็นจริงในสถานประกอบการและเป็นแนวทางในการประกอบอาชีพได้เรียนรู้ถึงสภาพปัญหาและวิธีการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นขณะปฏิบัติงานอย่างมีเหตุผลตลอดจนมีเจตคติที่ดีในการทำงานมีความรับผิดชอบมีระเบียบวินัยและทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพเป็นไปตามเกณฑ์การศึกษาของหลักสูตรสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาและความต้องการของสถานประกอบการ
ครับวันนี้ ถือว่าเป็นประโยชน์สูงสุดของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษานะครับที่ ได้รับความมืออย่างดียิ่งนะครับจากสตาร์บัคและหวังไว้ยิ่งว่า เรามีสถานศึกษาทั้งหมดเนี่ย 433 แห่ง ในภาครัฐแล้วก็ 444 แห่งภาคเอกชนนะครับจะสามารถขยายเครือข่ายความร่วมมือเพิ่มจาก 30 แห่งเนี่ยนะครับเป็นหลักร้อยนะครับเพราะว่า เรามีนักเรียนที่ เรียนในสาขาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของธุรกิจค้าปลีกนะครับการโรงแรมการตลาดบัญชีเนี่ยก็จะเป็นส่วนที่อยู่ของ อาชีวะเป็นหลักนะครับทั่วประเทศดังนั้น ต้องนำเรียนว่า1ขยายความร่วมมือนะครับขยายเครือข่ายให้เพิ่มมากขึ้นนะครับต้องฝากทางสำนักความร่วมมือนะครับ ประสานงานว่าเราจะขยายอย่างไรนะครับในเครือข่ายที่มีอยู่ทั้งสถานศึกษาภาครัฐเอกชน อันที่2ยกระดับณวันนี้นะครับจะตามที่ทาง บริษัทได้นำเรียนเห็นไหมครับแต่ละขั้นตอน เป็นสิ่งที่ อาชีวะเรานะครับมีความประสงค์ที่ดำเนินการนะครับแต่ละเรื่องเนี่ย ตามที่ ท่านได้ใช้มาว่า1 2 3ท้ายสุดเนี่ยการที่จะทำให้การ MOU เกิดประโยชน์สูงสุดก็คือนักเรียนศึกษา มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับจบและมีงานทำอยู่ในสังคมอย่างมีความสุขและที่ สำคัญที่สุดเนี่ยนะครับเราจะทำอย่างไรให้วันนี้ ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นกับเยาวชนเนี่ยลดน้อยนะครับลงก็คือ ก็จะต้อง แก้ปัญหาเรื่องของการจัดการศึกษาร่วมกัน
ทางด้านนางสาวสรนันท์โกศิยางกูล ผู้จัดการอาวุโสบริษัท Coffee Concept Retail จำกัดได้กล่าวว่า ทางบริษัทมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ร่วมมือกับสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ในการส่งเสริมและพัฒนาการจัดการอาชีวศึกษาระบบทวิภาคี เพื่อผลิตและยกระดับนักเรียนนักศึกษาให้สอดคล้องกับความต้องการของภาคธุรกิจค้าปลีกและการบริการ ด้วยความเชี่ยวชาญและประสบการณ์ด้านธุรกิจกาแฟคุณภาพสูงยาวนานกว่า 50 ปีในระดับโลก และกว่า 25 ปีในประเทศไทยพร้อมด้วยเทคโนโลยีทันสมัยและบุคลากรที่พร้อมถ่ายทอดองค์ความรู้ของบริษัท เรามั่นใจว่าเราสามารถมีส่วนสำคัญในการพัฒนาคนที่มีคุณภาพ มีทักษะและความชำนาญในวิชาชีพ สามารถก้าวทันการเปลี่ยนแปลงและตอบโจทย์ความต้องการของธุรกิจค้าปลีก และการบริการยุคใหม่ได้อย่างแท้จริง
ในการร่วมมือครั้งนี้บริษัทมีวัตถุประสงค์ที่อยากจะยกระดับโครงการทวิภาคีให้มีประสิทธิภาพสูงสุดโดยทำแผนทำงานร่วมกันระหว่างบริษัทและสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาประกอบด้วย 1. การพัฒนาหลักสูตรการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการที่ครอบคลุมทั้ง ภาคทฤษฎีและก็ปฏิบัติภายใต้มาตรฐานสากลร่วมกันกับสถาบันการศึกษาเพื่อให้นักเรียนนักศึกษาได้รับการถ่ายทอดองค์ความรู้อย่างเข้มข้นและลงลึกด้วยระยะเวลาฝึกอบรมที่เหมาะสม 2. การมอบหมายพี่เลี้ยงที่มีความเชี่ยวชาญในสาขา ของร้านกาแฟคอยให้คำแนะนำกำกับดูแลและประเมินการฝึกอบรมเพื่อให้นักเรียนนักศึกษาได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิดและได้เรียนรู้ประสบการณ์จริงจากผู้ปฏิบัติงานเอง 3. การเปิดโอกาสให้นักเรียนนักศึกษาได้ทำงานภายใต้เครื่องมืออุปกรณ์และสภาพแวดล้อม ในการฝึกปฏิบัติงานที่ทันสมัยได้มาตรฐาน เพื่อให้นักเรียนนักศึกษาฝึกฝนทักษะได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด 4. การทดสอบและประเมินการฝึกปฏิบัติงานอย่างเป็นระบบ โดยให้สถาบันการศึกษาและหน่วยงานของบริษัท ร่วมกันรับรองมาตรฐานฝีมือ เพื่อเสริมสร้างความเชื่อมั่นให้แก่นักเรียนนักศึกษา ในการเข้าสู่ตลาดแรงงานอย่างมั่นใจ